ช่วงนี้นะคะ หลายพื้นที่ในจังหวัดภาคใต้นะคะ ก็ประสบปัญหาน้ำท่วม หลายคนก็กังวลนะคะ ว่าจะขาดแคลนของกินของใช้นะคะ บอกเลยนะคะว่าไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะกรมการค้าภายในนะคะ ยืนยันชัดเจนนะคะว่าไม่ต้องรีบซื้อกักตุนค่ะ เพราะสต็อกสินค้าจำเป็นยังมีเพียงพอค่ะ ส่วนผู้ผลิตแล้วก็ผู้ค้ารายใหญ่นะคะ ก็เตรียมของนะคะ ไว้พร้อมส่งเข้าพื้นที่ทันทีเมื่อเส้นทางเข้าได้ค่ะ อธิบดีกรมการค้าภายในนะคะ นายวิทยากร มณีเนตร บอกชัดนะคะ ว่าได้มีการกำชับหน่วยพาณิชย์จังหวัดในพื้นที่น้ำท่วม ให้ลงพื้นที่นะคะ ตรวจร้านค้าแบบเข้มข้นเลยนะคะ ทั้งดูเรื่องของราคาขาย ดูป้ายราคา และก็ที่สำคัญนะคะ ห้ามขึ้นราคา ห้ามกักตุนของค่ะ ถ้าหากว่าใครฝ่าฝืนนะคะ มีโทษตามกฎหมาย พ.ร.บ. ราคาสินค้า และบริการปี 2542 ค่ะ แม้บางพื้นที่นะคะ อาจส่งของเข้าไปไม่ได้ จากปัญหาน้ำท่วมนะคะ ทำให้สินค้าบางชนิดนะคะ สะดุด กรมการค้าภายในก็บอกเลยนะคะ ว่าจะมีการประชุมกับผู้ผลิตรายใหญ่ทันที เพื่อที่จะปรับเส้นทางแล้วก็วางแผนนะคะ การระบายสินค้าเข้าไปให้ถึงพื้นที่เสี่ยงโดยเร็วที่สุดค่ะ สรุปก็คือของยังมีพอ ไม่ต้องแห่ซื้อ ไม่ต้องกักตุนค่ะ ส่วนร้านค้าที่ขายอยู่นะคะ อย่าฉวยโอกาสขึ้นราคาเด็ดขาดนะคะ เพราะผิดกฎหมายค่ะ